เลยเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเลยเข้ามาทางเรามีอะไรขายเยอะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ แต่ไม่มีเสื้อขายนะผมบอกก่อน เฮ้ยอะไรวะนะ มีการดิฟต่อหน้ากู
เอ้ยเจ้าหนูทำไมแต่งตัวจนๆแบบนี้ล่ะเฮ้ย
ก็ผมไม่มีเสื้อที่จะซื้ออะดิพี่
งั้นต้องนี่เลย CR Shop บริการรับเติม Robux และฟาร์มฟรีพร้อมบิดตลอดเมื่อคุณจ่ายถุยไม่ใช่ละ ต้องนี่เลย CR Group ร้านขายเสื้อผ้าที่ทำจากหนังหมาแท้ 1,000% ผลิตจากเด็กโดนยัดค่าจ้างให้วาดเสื้อโดยเฉพาะ <laughs> อ้าวเจ้าหนูใส่เสื้อนั่นไปดิใส่เลย
เดี๋ยวผมลองใส่ก่อนนะ
เป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะ
ใช่มากเลยครับพี่ ผมน่าจะมาหา
ยังไม่พอยังมีอีกนะเฮ้ยลูกน้องมานี่ดิ
นั้นได้แล้วนะเนี่ย
มาเรียงแถว เอาเฮ้ยแล้วลาสหายไปไหนวะ กูนึกถึงบอยแบนด์เลยว่ะ มีสี่สีให้เลือก ทั้งสีน้ำเงิน สีแดง สีม่วงและก็สีเหลือง
อย่าลืมไปใช้บริการร้านนี้กันเยอะๆล่ะ โอเคไปแล้ว
จบแค่นี้เลยเหรอวะ
อันนี้เป็นห้องหลักกูนะสำหรับห้องเล่นเกมอะไรพวกนี้
กองโค้ด 4K เลยครับพี่
โอ้พี่กล้องก็ 4K เลยพี่
ฮะ
กล้องพี่โคตรชัดเลยอ่ะพี่เอานิ้วเช็ดกล้องหน่อย เอานิ้วเช็ดกล้องพี่ไม่ใช่เช็ค
You are my sun.
แบบไม่ได้ใส่แว่นอะ
อันนั้นใครพี่
ถ้ากูเด็กยังเป็นอย่างเงี้ยหน้า
หน้าพี่ตอนเด็กเหรอพี่โอ้โหหน้าพี่เหมือน
กระดำ
หน้าพี่เหมือนเด็กลกของบ้านเลยว่ะ
ก็จริงนะพี่มันอยู่บ้านปกติเนี่ย อันนี้ก็ของแม่หมดเลย กูต่อให้หมด
อุ้ยแม่พี่
ฮะแม่สะสมกันดั้ม
แม่สมกับด้าน
โอ้ยเหี้ย นะเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างล่างกัน เดี๋ยว ก่อน พร้อมยังสะสม
เย็ด พร้อม
3
พร้อม
2 1
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ปาสกิททีวีแน่เนาะ
ไม่กูว่าถ้าแบบพี่วิสุเขามีหลานนะแล้วแบบหลานเขาเข้ามาในบ้านกูว่านี่คือสิ่งแรกที่จะพังเลย
มึง
เออ
กูจอหัวล้านเลย <laughs> กูบอกเลย
<laughs>
เหี้ยโคตรเยอะเลย
ไม่เยอะไม่เยอะเท่าที่แบบเราเห็นในข่าวนะแต่ก็ยังเยอะอยู่ดี
เนี่ย แม่งมีหมด
กูบอกเลยนะเฮียห้องเฮียเนี่ยจะเป็นห้องที่กูปิดตายแบบปิดตายได้มากๆไอ้เฮีย
แบบพ่อกับแม่มึงก็ไม่ให้เข้าเนี่ย
เออ
มึงดูได้เหี้ยแต่ละอัน
โอ้โห
ของสะสม ล็อกซีดเหี้ยรุ่นเชียเนี่ย
เชี่ย โอ้ย
ไก่มุ
ชิบะโคตร
รุ่นเนี้ยมันสามารถเล่นได้ทุกเสียงเฮเซไรเดอร์ตั้งแต่ phase 1ถึง phase 3เลย
เหี้ย
แล้วแบบเดี๋ยวแบบถ้ามีคนดูคลิปอะสักคนจะคอมเมนต์ว่า ควายได้ของเล่นจริงเหรอคะ
ปวดมั้ง
ไอโฟ
Holy shit ผมอยากได้มากเลย
เนี่ยคาบุโตะก็มี
เนี่ย
เหี้ย
กูจำ
CSM นี่นะ
กูจำได้ว่ากูมีเพื่อนคนหนึ่งมีเหมือนกันไหมแต่แบบไอ้ เพื่อนกูคนนั้นอะมันบอกว่าไอ้อันเนี้ยมันราคาแบบเป็นพัน
เออราคา
กูไม่รู้จริงไหม
มัน2,000 3,000
เริ่มจากรีวิวก่อนเลย
เฮ้ยเฮีย
What the fuck
เฮ้ย
แสงอุตสา
ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
เมกุมิ
เฮีย
เมกุมิ
ไอ้เหี้ยจริงๆด้วย
ไอ้พี่เลี้ยงเฮียที่บ้านเหรอพี่
ฮะ
นอนกอดพี่นอนกอดเฮียทุกวันเลยเหรอ
เออแม่งเหี้ยจริงด้วย
ที่ไหน เฮียด้วย เออ
ไอ้เหี้ย กูไปโฟกัสเข็มขัดคาโมโตะอะไรเหี้ยกูโฟกัสไอ้เหี้ยอย่างเดียวแล้วเนี่ย
อะไรเข็มขัดหายไปไหนวะ
ไป
อ๋อมีแค่ sector ไม่มีเข็มขัดเหรอ
เป็นจังหวะนี้
อันนี้ Sector เหรอไม่ใช่
อ๋อ
Driver เหรอ
อืม
Sector Belt เนี่ยดูนะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน G นะ
อ๋อ
ตอนเปิดมันจะมีเสียงตอนเปิดเพลงอ่ะ
ลองแบบรู้สึกลองปรับใหม่ให้แบบมันเป็นนี่ดูเลยแบบให้อะไรวะให้มันแบบจับทุกเสียงพวกแบบถ้ามันลงเสียงรบกวนแบบพวกมันจะไม่ได้เสียงพวกอะไรวะคอมพิวเตอร์ sector อะไรแบบเนี้ย
แต่สวยนะ
สวย ภาพมันอะภาพมันไม่ได้แตกภาพมันรวมเหมือนตอนแบบถ้าได้เป็นคนสายตาสั้นไม่ได้ใส่แว่นอะ
เออ
เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวรีวิวกาแชทดีกว่า
อือ
นี่เว้ยกาแชทเกนมุมุโซ ที่เคยรีวิวเดือนก่อน กับกาแชทอันใหม่ที่ไม่ได้รีวิวสักที
เออไม่เป็นอันนี้แล้ววะ นี่
เห็นยังไงเนี่ย
ผมว่าพี่ก็ไม่น่าใช่คนผมยาวมากนะพี่ทำไมพี่มีไดร์เป่าผมอยู่ในบ้าน
อ๋อพี่ตัดผมอะแค่นั้นแหละ
อืม เก็บ
QR code นี่มันสแกนมาแล้วมันเจออะไรวะ
ลิกโล
ไง QR code อะ สงสัย QR code อะ มันมี QR code อยู่นะตรงนั้นอะ
เออตรงข้างบน
เออ เจออะไรวะ อ๋อไอ อันนี้ของตัวที่มันอะไรวะเป็นหมอใช่ปะจะไม่ผิด
ของ
เอ็กเอ
อ๋อไอของเบสกับไอ sniper
อืมฉันไม่ได้ดูมาได้เดินนานละ
เอาจริงๆมี double ด้วยนะกาแชท double เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนั้นไม่ใช่ของการแท็กดีกว่า
โอเคต่อไป นี่แหละคำสวนที่กูบอกอ่ะ กูเป็นคนที่ชอบคนหัวฟ้าเว้ย
เออกางเกงในกางเกงในกางเกงใน
เหี้ยนี่
ถ่ายดีๆพี่
เออดีๆเดี๋ยวดูเด็ดติด
มันติดกางเกงในเดี๋ยวคลิปติดเหลือง
เหี้ยต้องเอาไอ้เหี้ยนี่ออกอะ แม่ง แหวนแต่ละอย่างมัน กูมีครบเซตเลยนะแหวนของวิซาร์ดเอล่างซาเหี้ยเนี่ย
เชี่ย จำได้ว่าวิซาที่มันล่างแบบอัลติเมทมันคือร่างอะไรแบบ จำไม่ได้
ล่างอินฟินิตี้เนี่ย
อืม
ล่างจะไปขี่มังกรปะ
ทำอยู่นะ
กูไม่ได้ดูวิซานานแล้ว เจอได้มันจะมีอะไรมาหลายท่าชิบหายจะมีลมน้ำดินไฟมั้ง ส่วนลากไฟเป็นร่างหลักอ่ะ
กูถอดแว่นตาแล้วนะ
เออ
เนี่ยถอดแว่นตาแล้วเนี่ย
อยู่ยังโอมถอดไว้
ถอดแว่นโอ้โหพี่นสูจะเฟซรีวิว
ท่าทองสาว
ดูสิ
กูงงมากเลยเหี้ยวิสาแบบมันพ่อมดใช่ปะไอ้ที่แต่ไม่ใช้ปืนไอ้โคตรงงเลย
เอ้ยมึงเคยเห็นพ่อมดมึงจำไม่ได้เหรอพ่อมดที่ใช้ปืนไหนไง ชายคนนั้นอ่ะ
มึงดูนะเดี๋ยวกูจะให้ดูอะไรบางอย่างเว้ย เวลาจะเปลี่ยนเป็นประเภทขวานนะมันต้องทำอย่างนี้เว้ยเนี่ยแบบเนี้ย แล้วมันก็จะเปลี่ยนโหมดนี้ได้ทันที
โคตรเท่
ที่มันของไอ้ขวานเชี่ยเนี่ยถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นโหมดขวานมึงต้องมีแหวนหัวควยแล้วสแกนตรงเนี้ย
อ๋อ
อันนี้ก็ กดเหมือนเดิมจะกลายเป็นขวาน
อืมเป็นควายแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าอะไร
ตัวนี้ถ้าไม่ตาย
อืม
ของจริงของในเรื่องมันเล็กอย่างนี้ป่ะหรือว่ามันใหญ่กว่านี้
มันมีแต่แหวนเนี้ยมันไม่มีเว้ยเพราะว่าอันนี้มันเป็นแหวนโมแบบพิเศษ จริงๆแต่ละแหวนนะมันจะเปิดตรง ไอ้นี่ได้เว้ยเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยมันมีหน้าต่างปิดเปิดปิดแต่อันเนี้ยไม่มีเว้ยเป็นงานโมแบบพิเศษ
อ๋อ
อันนี้พวกมึงน่าจะปวดหัวกันยับแน่นอน เรามาได้หัวกูอยากฆ่าตัวตาย อันนี้แหวนฟ้าเนี่ยในนี้คือมีแต่ของแรงหมดเลยเนี่ย งานพวกซีรีส์หรือว่างานพิเศษที่อะไรกูเหมาหมดไรเดอร์ด้วยเนี่ยนี่เป็นไอเกียไม่ได้หายากที่อะไรแต่มันก็มีเหลือหายากส่วนอันนี้ของปกติเลยมีของทีวีสเปเชียลของไดเรกเตอร์แล้วก็อะไรสักอย่างส่วนอันนี้ งานย่อยงานคิดมาก ส่วนงานของพีแค่นี้แหละ เวลารู้สึกคนเดียวแบบเทียมันเด็กจ่องแล้วไม่จะมาโฟกัสเทียมากกว่า กูค่อยใส่ซับไตเติ้ล
ตัวนั่น เมงูมิ
ไปสอด
แล้วก็นี่อีเหี้ย เปล่าของแม่แล้วเอามาให้กู
เอาเหรอ เฮ้ยแม่ดีๆเด็ดใครใครไม่อยากกอดเฮียบ้าง
มาเป่าให้กู
ไม่อยาก แต่ไม่อยากนอนตอนข้างเหี้ย ระหว่างนอนไอ้เหี้ยไม่มีใครเลย ใครๆก็อยากได้
เอ้ยฮอเฟดเกลเดอร์
ฮะ
นั่นเฟดเกลเดอร์ด้านขวา
แต่ว่า
นั่น
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูให้ดูมันเป็นตัวที่กูไปเจอบังเอิญมาเว้ยแต่ว่ายัง อ่ะงานนี้เลย
โย ลินัสตา
แต่ของที่หายากสุดน่าจะเป็นงานกล่องเชี่ยเนี่ยกว่าจะได้มา
โอ้ยออลิซิโร่
ไหนวะ อีซีโร่
ไอ้เนี่ยกล่องเนี่ย แม่งอยู่กับกูดำเลย
โอ้พี่แถวบ้านมีเต็มเลย
แป๊บนึง
ไอ้เคนมันชอบเลย
คาบุโตะ
เห็นน้ำลายฟูปากว่าเห็นเลนไหมอ่ะไอเลนไม่เขามาเห็นพี่เห็นห้องไม่รู้สูงมันได้แต่น้ำลายฟูปากเห็นมาเลย
ไอ้เหี้ย
อันนี้มีตอนวันเกิด
พี่แล้วเดี๋ยวพี่ไประวังผู้หญิงข้างหลังกันนะ
โอเค อันนี้อุตะอยากหายากช่วงหลังๆแม่งคนซื้อเยอะชิบหาย มาถึงเวลาแล้ว
ทำคลิป ZeonRisu นั่งดมคอลเลคชันทั้งหมดของเขา
ตัวเหี้ย
ในนี้มีอาวุธซ่อนอยู่ เอาไอ้เชี่ยนี่ออกมาดิ
ก็เป็นไข่เป็นไข่ คนตลกดูแบบกำลังกายคิดเยอะแบบดูมันลงมาทางไหน แต่ สีแดง ต่อไปก็ไม่เห็นคุยแล้วไม่มีสีแดงหรอ
เห็นเลย
คอนเทนต์ในเยอะแล้วพวกกูก็แบบอ่านแบบ epic fail เยอะ
แต่พี่นี่สื่อแตกแตกเลย
แต่ปกติเลยนะงานปกติสองตัวเนี้ย เนี่ยสองตัวเนี้ยงานปกติเลย แม่งหาไม่ได้ง่ายชิบหายเลย แม่งมีแต่งานไอ้เหี้ยเนี่ย
ก็ได้ห่วงยากนะหายาก
ใช่ ส่วนตัวนี้ก็
เอา
ไอ้เหี้ยโดนโยนไปอยู่ไอ้เหี้ยเลยสัตว์ มึงเห็นที่กูเห็นปะ
เห็นอย่างที่มึงเห็นอะไรนะ
กูเห็นพี่แกวาร์ปได้
น่าจะไม่ได้
ของกูปกตินะ
กูปกติอะ เป็นชิ้น อาจจะต้องไปใส่ sound effect ทีหลังพวกแบบอะไรวะเสียงพวกนี้มันไม่เข้า
ไม่เป็นไร
คือแปลงร่าง
ไอ้เข็มแพ็กกี้เนี่ยมันมีสามร่างเว้ยแล้วคือมันเยอะโคตรๆเลยจนกูเล่นไม่ไหว แค่นี้แหละ ลืมเปิดเดี๋ยว เรารีวิวห้องเสร็จหมดแล้วนะไอ้สิน
หมดแล้วใช่ปะ
เหลือก็ไม่มีอะไรรีวิวแล้วอะมีแค่ปืนฉีดน้ำกับ
เสีย
ตุ๊กตาเล็กๆกูสะสมไว้เล่นๆไหนอะ
ตอนแรกดูว่าแบบเป็นจิ้งจกแม่งโดนตากแห้งอยู่เลย
ตกไฟเนี่ยอะไรอย่าง ไปถึงเหี้ยเป็นไฟนั่น เนี่ยแล้วก็ใครบางคนก็ไม่รู้ที่อยู่ตรงนู้นเนี่ย อยู่แบบงงๆเราวันนี้กูก็จะปิดคลิปแล้วล่ะไอ้เหี้ย
แล้วเจอกันใหม่ไม่ใช่ไม่ต้องการ